คนมีกากบาทกลางฝ่ามือบอกได้เลยว่าตอนนี้ปีนี้ จะเข้าสู่ในช่วงของความยากลำบาก คนมีกากบาทกลางฝ่ามืออาจจะลำบากกว่าคนปกติลำบากยังไงคะอาจารย์โหอย่างนี้ตอนนี้ก็ลำบากอยู่แล้วข้าวยากหมากแพงรายได้ก็น้อย ลำบากกว่าปกติเพราะว่ามารมันจะท่านผู้เป็นพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและฉันที่เราติดตามคลิปกับเรื่องทรัพย์สถานที่กาญจนบุรีโดยที่บริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยเลยได้จาก
กราบสวัสดี
YouTube ค่อยๆสะสมเข้ามานะครับที่กองทุนนั่นเองนะ ตอนนี้นะครับก็ยังดูกรรมให้ฟรีอยู่นะครับถ้ามาที่สุขในฌานการ์เด้นนะครับก็คือเข้าไปที่เพจอาจารย์นรเศรษฐ์นะครับพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ครับก็แจ้งกับแอดมินนัดวันเวลากันนะตอนนี้ก็ทยอยกันมานะครับเพราะว่าต้องตามคิวนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องจะบอกนะฮะแล้วก็มีเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับถามว่าผมขอบอกเลยนะคนมีกระบะกลางฝ่ามือถูกเกลียด ถูกเกลียดด้วยอะไรถูกเกลียดเพราะความห่วงใยและหวังดีของตัวคุณเองนะครับหลายๆคนบอกว่าคนมีกระบะกลางฝ่ามือไหนบอกว่ามีบุญวาสนาอย่างที่อ่า YouTube ช่องอื่นๆหรือหมอดูคนอื่นชอบพูดอ่ะ แต่ทำไมคนมีกระบะกลางฝ่ามือรู้สึกว่ามีอุปสรรคปัญหาชีวิตเยอะจังเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกไงฮะว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือคุณจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรครับอาจารย์ก็สร้างอะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานั่นเองครับดังนั้นบอกได้เลยนะครับคนมีกระบะกลางฝ่ามือทุกคนนะครับ ถ้าคุณหวังดีกับใครคุณห่วงใยกับใคร คุณจะถูกเกลียดนะครับถามว่าเอ้ยอาจารย์ถูกเกลียดทุกคนเลยเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเกลียดคุณแต่ส่วนใหญ่ ถ้าคุณยังไม่บารมีสูงยังไม่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมให้บารมีคุณสูงสูงกว่าอะไรสูงกว่ามาร แล้วเราจะรู้ได้ไงคะอาจารย์ว่าเราปฏิบัติแล้วเราสูงกว่ามารถ้าตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าอุปสรรคในชีวิตเรายังมีเยอะอยู่แปลว่าเรายังสร้างบุญบารมีไม่พอ ดังนั้นคนมีกระบะกลางฝ่ามือเป็นคนที่ชอบห่วงใยคนอื่นเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่น แล้วเวลาไปหวังดีไปช่วยเหลือคนอื่นไปแนะนำคนอื่นเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นก็มักจะถูกเกลียด ถูกเกลียดจากไง ถูกเกลียดจากคนที่เราไปหวังดีหรือเปล่า มันก็ไม่เชิงบางคนเราเป็นห่วงคนนี้ เราห่วงใยคนนี้ เราก็แนะนำไปแต่คำแนะนำของคนมีกระบะกลางฝ่ามือบางครั้งต้องบอกเลยว่าพูดตรงเกินไปคนมีกระบะกลางฝ่ามือต้องยอมรับนะครับว่า เขาเป็นคนที่จะพยายามรักษาศีลให้สมบูรณ์ที่สุดอยู่สม่ำเสมอ หมายความว่าบางอย่างอ่ะโกหกได้แต่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือก็รู้สึกว่ามันไม่อยากจะโกหก ก็พูดตรงๆไปพูดด้วยความรู้สึกจริงใจไปเมื่อพูดตรงๆและจริงใจไปทำให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือจึงมีคนเกลียดและหมั่นไส้เยอะ ถามว่าเอาคนเกลียดที่หมั่นไส้ตกลงคนมีกากบาทกลางฝ่ามือผิดหรือคนที่เราไปเห็นใจไปช่วยเขาเขาผิดกัน มันไม่มีใครผิด แต่มาร ต้องบอกเลยมารมารมันจะทำให้คนที่เราไปช่วย ตีความหมายความห่วงใย ความเห็นใจคำแนะนำที่ดีๆให้ตีความหมายไปเหมือนกับว่าเรานั้นอิจฉาริษยาเขา ทำให้ดลใจคนที่เราไปช่วยไปให้คำแนะนำไปบอกกล่าวให้เขาระมัดระวังอันนู้นอันนี้ไปตักเตือนให้เขามีสติมีปัญญากลายเป็นว่ามารไปดลใจเขาให้เขามีความคิดว่าอ๋อไอ้นี่มันมาเตือนกูเพราะมึงกลัวกูจะเก่งกว่ามึงกลัวกูจะรวยกว่ามึงกลัวกูจะดังกว่ามึงใช่ไหมแหมแม่งอิจฉาริษยากูแล้วบอกว่าตัวเองหวังดีเห็นไหมถามว่ามารมันสามารถดลใจอย่างนั้นได้เหรอ ต้องบอกอย่างนี้นะครับคำว่ามารเนี่ยมันคือพลังงานบางอย่างอย่างตอนที่พระพุทธเจ้าพยายามบอกใบ้ให้พระอานนท์อาราธนาให้พระพุทธเจ้าอยู่ถึงอ่าหนึ่งกัปนะฮะ พยายามบอกตั้งหลายใบ้พยายามแสดงอะไรตั้งหลายอย่างให้พระอานนท์เขารับรู้พระอานนท์นี่นั่งไม่รู้เรื่องเลยปล่อยสติไปลอยเลยฟังไปโดยเข้าหูซ้ายทะลุขวาหูขวาไม่ได้สนใจไม่มีสติ มารมันทำให้รู้สึกว่าคำพูดของพุทธเจ้าวันนั้นไม่ได้มีปริศนาอะไรไม่ได้มีการบอกใบ้อะไรให้รู้สึกว่าเป็นคำพูดคุยกันปกติ ก็ทำให้พระอานนท์นั้น พลาดโอกาสที่จะอาราธนาพุทธเจ้าอยู่ถึงหนึ่งกัปนะฮะก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีนั่นแหละ แต่ คนมีกระบะกลางฝ่ามือบอกได้เลยว่าตอนนี้ปีนี้ จะเข้าสู่ในช่วงของความยากลำบาก คนมีกระบะกลางฝ่ามืออาจจะลำบากกว่าคนปกติลำบากยังไงคะอาจารย์โหอย่างนี้ตอนนี้ก็ลำบากอยู่แล้วข้าวยากหมากแพงรายได้ก็น้อย ลำบากกว่าปกติเพราะว่ามารมันจะยั่วให้คนมีกระบะกลางฝ่ามือเลิกเชื่อมั่นและศรัทธาในบุญกุศล ให้หันไปโลภมากให้หันไปเอาแต่กอบโกยเห็นแก่ตัว แล้วก็ทำให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นรู้สึกน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาตัวเองแล้วหยุดบำเพ็ญบารมี จะได้เป็นเหยื่อของมาร ดังนั้นอันแรกนะครับอันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือถ้าที่บ้านมีพระบรมสารีริกธาตุหรืออย่างที่ผมมีอย่างนี้นะอันนี้พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมานะครับถ้ามี ให้พยายามสวดมนต์หน้าพระบรมสารีริกธาตุแล้วกล่าวขอบารมีแห่งพุทธานุภาพของพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุต่างๆนะครับแล้วก็เทวดาที่ดูแลปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุทุกพระองค์เนี่ยโปรดเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตัวข้าพเจ้าหรือช่วยเหลือลูกด้วยอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าบางคนบอกว่าที่บ้านหนูไม่มีพระธาตุเลยค่ะไม่มีพระบรมสารีริกธาตุเลยค่ะก็ไปไหว้ที่วัดไหนก็ได้ ไปที่สถานที่ไหนก็ได้หรืออันนี้คือเป็นคำแนะนำส่วนตัวนะครับถ้ามีโอกาส พูดแล้วขนลุกเลยครับถ้ามีโอกาสคนมีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคนนะครับอยากให้ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ภูเขาทองนะครับตรงข้ามวัดลาดดานั่นเองนะครับตรงแถวลาดดำเนินนะครับ ตรงภูเขาทองนะ เพราะที่นั่นเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจริงๆมีหลักฐานยืนยัน ถ้าอยากจะไปแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเมื่อไปถึงแล้ว ตั้งจิตบอกชื่อนามสกุลบอกด้วยว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ด้วยพุทธานุภาพแห่งพระบรมสารีริกธาตุนี้โปรดได้เมตตาช่วยให้ข้าพเจ้านี้ได้มีบุญบารมีและมีบุญวาสนาที่จะได้มีทรัพย์เพื่อมาทนุบำรุงศาสนาและช่วยเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูดวงชะตาของข้าพเจ้าให้ร่ำรวยมีเงินมีทองแคล้วคลาดจากพยานอันตรายและความขัดสนทั้งปวงและก็ช่วยคุ้มครองดวงชะตาลูกครอบครัวทุกคนในครอบครัวเราด้วยก็อธิษฐานขอไปเลยแต่บางคนบอกโอ้ยอาจารย์หนูอยู่ไกลมาภูเขาทองหนูไม่สะดวกไปที่เจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่เรามั่นใจว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเลือกได้ก็อยากให้มาที่ภูเขาทองแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรบางคนบอกว่าอาจารย์หนูอยู่นครปฐมก็ไปที่อ่าตรงอ่าพระปฐมเจดีย์ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลายหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดหนูอยากจะให้พระธาตุเสด็จอ่ะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะครับผมขอบอกเลยเมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อนะครับคนมีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนมีบุญบารมีเก่ามีบุญวาสนาเก่าสามารถจะตั้งจิตอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุได้นะครับผมขอบอกเลยเพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุทุกพระองค์นั้นมีเทวดาคอยปกปักรักษา คนมีกากบาทกลางฝ่ามือก็เช่นกันนะครับในภพภูมิที่เป็นเทวดาก็อาจจะเคยได้เป็นเทวดาที่ดูแลปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคุณมีบุญวาสนาเก่าคุณก็ต้องเบิกใช้นั่นเองนะครับถามว่าแล้วถ้าสมมติเราไปขอไหว้ที่พระบรมสารีริกธาตุที่อ่าภูเขาทองหรือที่เจดีย์อะไรก็ตาม หนูอยากจะเบิกบุญวาสนาได้ไหมเบิกได้ไปถึงเสร็จตั้งจิตให้เป็นสมาธิบอกชื่อนามสกุลบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขอเบิกบุญวาสนาของข้าพเจ้าในอดีตชาติทุกภพทุกชาติมาให้ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดเพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีบุญวาสนาที่จะมีทรัพย์ ไปทนุบำรุงพระศาสนาต่อไปในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิดตั้งจิตอธิษฐานไปเลยคนมีกระบาดกลางฝ่ามือแล้วขออย่างหนึ่งบางอย่างนั้น บางครั้งถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราใกล้ตัวเราก็ปล่อยวางก็ได้จะได้ไม่ถูกเกลียดเพราะว่าบางทีผมก็เป็นแบบพวกทุกคนแหละเป็นห่วงแนะนำคอยบอกคอยสอนกลายเป็นว่าเขาหาว่าเราอิจฉาถูกเกลียดเลยโกดังนั้นพักนี้ก็เลยว่าถ้าเกิดไม่มาปรึกษาไม่มาหาผมผมก็จะอุเบกขาก็จะเฉย ผมบอกเลยนะคุณมีกระบาดกลางฝ่ามือคุณมีบารมีแล้วคุณก็ต้องเอาบุญวาสนาของคุณมาช่วยด้วยเพื่อเสริมให้บารมีมันสูงขึ้นบุญบารมีกับบุญวาสนามันต่างกันบุญบารมีคือสิ่งที่คุณพยายามใช้ความวิริยะอดทนอุตสาหะในการที่จะสร้างค่อยๆสะสมสร้างบุญวาสนาคือสิ่งที่คุณเคยได้รับผลบุญกุศลที่คุณเคยได้รับมาในอดีตชาติทุกภพทุกชาติที่จะส่งผลให้คุณในชาตินี้แต่อาจจะถูกกรรมมันปิดดังนั้นอยากรู้กรรมก็ยังดูให้ฟรีอยู่มาที่สุขในฌานการ์เด้นเข้าไปที่เพจอาจารย์นรเสฏฐ์พญานาคาธิบดีองค์นั้นอยู่ดีนะเข้าไปแจ้งแอดมินตอนนี้คิวพฤษภาละปลายเดือนละ ดังนั้นก็มาก่อนได้ก่อนดังนั้นมาเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปิดรับยังไม่ได้ปิดดูเพราะว่าภารกิจที่ผมกำลังทำอยู่กำลังทำดำเนินการอยู่อย่างนี้ดีกว่า ส่วนใครบอกว่าอาจารย์ผมเห็นอาจารย์กำลังจะสร้าง หลังคาอะไรเพื่อจะให้คนมามาที่มาที่สุขเดชานการ์เด้นมานั่งใช่ไหมใช่ครับตอนนี้ก็ยังหากองทุนอยู่นะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่กองทุนนะอันนี้คือผู้ที่เป็นเจ้าภาพหนึ่งกองทุน สามพัน บาทจะได้องค์พญานาคาธิบดีองค์นั้นมีลูกแก้วสารพัดนึกมีเหรียญอุ้มทรัพย์ด้วยอันนี้จากผงเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับเป็นกิโลเลย อ่าเป็นเจ้าภาพ สามพัน บาทจะบอกชื่อจดชื่อนามสกุลไว้ทำป้ายไว้ที่ศาลาเศรษฐีมีสุขซึ่งจะทำเป็นอ่าหลังคาให้คนมานั่งพักอะไรเงี้ยแล้วทอปลายปีที่งานบวงสรวงก็จะนิมนต์พระมาจะได้มีร่มมีหลังคาอะไรเงี้ยนะจะได้ไม่ร้อนอะไรเงี้ยสำหรับเจ้าภาพตอนนี้เหลืออยู่สี่กองนะครับเพราะว่าทำไมเหลืออยู่สี่กองครับอาจารย์เจ้าภาพตอนนี้มีห้าคนแต่อีกองค์นึงอ่ะผมเก็บไว้เอง ดังนั้นเหลืออยู่สี่องค์ใครเป็นเจ้าภาพก็รีบๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะหมดแล้วก็ก็ไม่ยังไม่ได้ทำอ่ะก็คือแค่นั้นเองแต่ก่อสร้างหลังคาผมว่าน่าจะเป็นเกือบแสนแหละมั้งอะไรเงี้ยแต่เจ้าภาพองค์สัก สามพัน เก้าคนก็สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด ก็ยังไม่พอผมก็ต้องออกเงินอยู่ดีดังนั้นอันนี้ถือว่าไม่ได้การเรี่ยรายไม่ได้เป็นงานขอบริจาคแต่ผมขายวัตถุมงคลแล้วเอาเงินไปทำ ส่วนหมอดูที่บอกว่าอาจจะดูดวงออนไลน์เก็บเงินก็ต้องเก็บเพราะว่าคุณสบายกว่าคนที่เขาอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตามาไม่อยากดูออนไลน์ไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองก็ไม่ได้ว่าอะไรไปดูหมอดูคนอื่นก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าอยากจะดูฟรีที่อยากให้มาเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนคนที่มีกรรมการฝ่ามือทุกคนอยากให้ได้รู้ว่าตัวเองต้องแก้วิบากกรรมยังไงเพื่อให้คนมีกรรมการฝ่ามือมี กำลังใจมีบุญบารมีเก่าไปทำนุบำรุงศาสนาช่วยให้ประเทศไทยนั้นมีพลังแห่งคนมีบุญเยอะๆประเทศจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นไม่ได้โหยวุ่นวายเดือดร้อนข้าวยากหมากแพง ดังนั้นตอนนี้คนมีการประกันฝ่ามือ นอกจากจะเขียนแผ่นทองใส่ชื่อนามสกุลสิ่งที่ปรารถนาและไปไว้ใต้ฐานพระแล้วก็ยังแนะนำให้ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะฮะที่ภูเขาทองหรือเจดีย์ไหนก็ได้แล้วไปเบิกบุญวาสนาเก่าในอดีตชาติด้วยนะอันนี้เป็นความหวังดีแต่คนมีการประกันฝ่ามือบอกได้เลยว่าการที่คุณ หวังดีเป็นห่วงคอยแนะนำคนอะไรเงี้ย ทำให้คุณถูกเกลียดเนี่ยแล้วคุณจะทำยังไงให้ไม่ให้ถูกเกลียด ก็ต้องบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าบางครั้งถ้าคนที่คุณไปแนะนำไปไปช่วยเหลือไปเห็นใจเขาถ้าเขายังมีจิตอกุศลอยู่ในใจเขานะ บางทีเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขามีจิตอกุศลบางทีที่เราเห็นเขาเป็นคนนิสัยดีๆอย่างเงี้ยแต่จิตข้างในเขาเขามีความแฝงอิจฉาริษยามีจิตอกุศลอยู่เมื่อเราไปแนะนำไปช่วยเขาปุ๊บความริษยาตรงนั้นมันถูกพลังของมารกระตุ้น พอมารพลังงานมารที่คอยขัดขวางเรากระตุ้นคนนั้นคนที่มันมีจิตอกุศลอยู่แล้วจิตริษยาอยู่แล้วมันก็ถูกกระตุ้นด้วยมารขึ้นมาก็เกลียดเราดังนั้นอาจารย์นั่นงี้หนูก็ไม่ต้องช่วยคนแนะนำคนเลยครับ ไม่ใช่ ให้คุณรู้เฉยๆว่าคนเนี้ยจิตใจเขาดีจริงไหมถ้าดีจริงคุณค่อยแนะนำค่อยช่วยแต่ถ้ารู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่อยากจะโชว์ออฟอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะ อ่าเกินหน้าเกินตาคนอื่นคุณก็เฉยๆคุณไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปแนะนำ เพราะบางทีอ่ะคุณไปแนะนำไปช่วยเขากลายเป็นว่าคุณโดนเขาเกลียดหาว่าโอ๊ยมึงกลัวกูจะเก่งกับมึงเหรอกลัวมึงจะเหนือกว่าเหรออะไรเงี้ยผมเจอมาแล้วผมบอกผมเจอมาแล้ว ทั้งทั้งที่ผมคิดว่าเขาเป็นเพื่อน แต่ผมก็ซื่อไงคนมีกระบาดกลางฝ่ามือผมบอกเลยว่าคุณน่ะจริงใจกับทุกคนจนกลายเป็นความจริงใจของคุณนั้นมาทำร้ายจิตใจคุณเอง แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราจะสร้างความดีแล้วมันจะเสียใจนิดๆหน่อยๆอดทนได้ไม่เป็นไรก็สร้างไป ขนาดมาดูกรรมยังมีคนมาลองก็ไม่เป็นไรก็ก็แต่ผมบอกเลยนะอย่าอย่าจะมาลองว่าผมมีมีตาทิพย์หูทิพย์หาเหวอะไรทิพย์ไม่รู้อย่ามาลองเสียเวลาคนอื่นเขานะฮะให้ไปอ่าไปพิสูจน์คนอื่นละกันผมไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการคำแนะนำต้องการรู้ว่าเออเรามีข้อติดขัดอะไรเงี้ย ผมยินดีดูให้ฟรีอยู่แล้วไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นมาถึงดูเสร็จปุ๊บยกกลับไปก็จบไปไม่ได้มีอะไรได้เอาน้ำมนต์ไปดื่มด้วยฟรีด้วยซ้ำ ดังนั้นก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์เทียนหอมอธิษฐานผมด้วยนะครับขวดละสองร้อยบาทเป็นเทียนหอมไข่ถั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่น้ำมันเสกของอริยสงฆ์หลวงปู่หงด้วยโหเปิดมาหอมมีพลอยนคราชอีกแล้วก็มีผงทองเสกด้วยมีวัตถุมงคลให้ด้วยสองร้อยบาทใช้จุดหน้าถวายเทพถวายพระจุดนั่งสมาธิจุดหน้าร้านจุดหน้าที่ขายของชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ดับทำอย่างนี้พอใช้หมดเอาพลอยเสกไปล้างใส่หลอดตะกรุดพกติดตัวห้อยคอสวยงามมีพุทธคุณด้วยคำอธิษฐานก็อยู่ในพลอยด้วยดังนั้นวันนี้บิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณคนนะครับที่เมตตามาร่วมสร้างบารมีกันถ้าคนมีกรรมการฝ่ามือทุกกายทุกใจไม่มีที่พึ่งมาที่สุขในฌานการ์เด้นได้นะครับยินดีต้อนรับขอบพระคุณครับ